สวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตตัวฟังก์ชันต่างๆ ที่มีการเพิ่มเข้ามาในตัวโปรแกรมจำลองตัว RyujiNX นะฮะซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะพลาดไปหรือว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าฟังก์ชันนี้มันใช้ยังไงนะครับ จริงๆ ฟังก์ชันต่างๆ ที่มันแยกมาในตัวโปรแกรมนี้ผมได้ทำคลิปแยกไว้แล้วนะฮะต่างหากแล้วเดี๋ยวเพื่อนสามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมจะแปะไว้ให้นะ สามารถไปเลือกรับชมได้เลยนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้จะ สรุปโดยรวมนะครับว่ามันมีฟังก์ชันอะไรต่างๆ ฟังก์ชันอะไรที่มันเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ ในเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีตัว Ryujinx นะครับ ไม่มีตัวโปรแกรมนี้ก็สามารถเข้ามาโหลดได้เลยนะครับ ในตัวเว็บไซต์นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ในส่วนของ เวอร์ชันที่เพื่อนๆต้องโหลดเป็นหลักนะครับ จะเป็นเวอร์ชัน Master ที่ผมแนะนำนะ จะเป็นเวอร์ชัน Master มันจะเป็นเวอร์ชันที่มันมี 2 ก้านนี้นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน4ก้านนี้จะเป็นเวอร์ชันตัว PR ที่มันยังไม่ใช่เป็นเวอร์ชัน Master โดยตรงนะครับ ก็ถ้ามันมีเวอร์ชันใหม่ๆมานะครับ เป็น 2 ก้านนี้เป็นบนๆหรือว่าเป็นล่างๆเนี่ยก็ให้ดาวน์โหลดตัวนี้ไปนะครับ ก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วกดเลือกกดคลิกดาวน์โหลดบรรทัดที่ 3 นะฮะ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้ตัว Auto Update ก็ได้นะครับ ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะสำหรับวิธีใช้ตัว Auto Update ตัวนี้นะครับ สามารถไปย้อนดูได้นะครับ ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ Discord นะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อ Tool นะครับ เลื่อนลงมาบนๆนะ ก็จะเห็นในส่วนของตัว Ryujinx Auto Update ตรงนี้นะครับ ก็กดคลิกดาวน์โหลดไปเลยนะ จะมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้โพสต์ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ก็หลังจากดาวน์โหลดแตกไฟล์อะไรเรียบร้อยแล้วก็แตกเปิดโปรแกรมขึ้นมาได้เลยนะครับ หน้าตาตัวโปรแกรมก็ ถ้าเป็นปกติมันจะโล่งๆนะครับ มันจะไม่มีพวกไอคอนเกมขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้ไปที่ส่วนไฟล์นะครับ ตัวไฟล์เนี่ยจะเป็นพวกโหลดพวกเกมโดยตรงนะ ถ้าเรากดโหลดไฟล์แอปพลิเคชันเนี่ย มันจะทำการ มันจะทำการ เลือกไฟล์เกมแล้วก็ดาว รันเกมโดยตรงเลย อย่างเช่นผมจะรันเกม ไทโคโนะ เซซูจินตัวนี้นะฮะ ก็กดคลิกไปแล้วกด Open เนี่ย มันก็จะทำการรันเกมให้โดยตรงเลย ซึ่งในกรณีนี้มันไม่ค่อยมีคนใช้กันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการ add เกมเข้ามาในหน้ารายการเกมแบบนี้มากกว่า แล้วกดดับเบิลคลิก2ครั้งนะครับ ก็เข้าเล่นได้เลยนะครับ อันนี้มันจะสะดวกกว่า ไม่ต้องไปทำการดาวน์โหลดเกมไม่จำเป็นต้องไปกดคลิก เพื่อรันเกมแต่ละเกมนะครับ มันจะเสียเวลานะครับ อันนี้ก็คือถ้าเรากด Open ตัว Ryujinx นะครับ โฟลเดอร์ตัวนี้ก็คือจะเปิดไปทางของตัว โฟลเดอร์ Ryujinx หลักๆนะครับที่มันมีการเก็บพวกไฟล์ key พวกไฟล์shader cache หรือว่าเป็นตัว PPTC เอาไว้ในนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ นี่ก็จะฟังก์ชันหลักๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไฟล์ key ก็จะอยู่ในตัว System ตรงนี้นะที่เราได้ทำการลงนะ ประมาณนี้ อันนี้ไฟล์พวกเกมอะไรเงี้ย พวกรหัสเกม พวกเกมต่างๆ เนี่ย ไฟล์ข้อมูลเกมต่างๆ มันจะอยู่ในส่วนนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ผมจะไปแบบคร่าวๆนะครับ ไปที่ Option เนี่ย มันจะสามารถปรับให้เป็น Full Screen ได้เหมือนกันนะครับ ก็ทำการกดคลิกไปนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ Full Screen นะครับ ในส่วนของตัว GUI column ตรงนี้นะครับ เราสามารถ ให้มันแสดงหรือว่าไม่แสดงพวก ไอคอนตรงนี้ได้นะ พวกชื่อไฟล์ไอคอนแอปพลิเคชัน Developer ตรงนี้เราสามารถปิดมันได้นะ ถ้าเราไม่ต้องการให้ใครเห็นอะไรประมาณนี้ อย่างเช่นตอนนี้ผมปิดแหล่งที่มาของตัวไฟล์เกมนะครับ ถ้าผมติ๊กเนี่ย มันก็จะเปิดแหล่งที่มาของไฟล์เกมเห็นไหมมันจะเพิ่ม patch ตรงนี้เข้ามาใช่ไหม แต่ถ้าเรากดติ๊กปิดไปเนี่ย มันก็จะปิดในส่วนของนี้ทิ้งไปนะครับ ก็เหลือแค่ แบบนี้เลยนะครับ หน้าในส่วนของ setting เนี่ย ตัวเนี้ย ในส่วนของเกมนะ directory เนี่ย ก็คือเป็นการเพิ่มเกมนั่นแหละ เข้ามาในตัว หน้ารายการตัวเกม ในหน้ารายการ list ของตัวโปรแกรมเรานะครับ ก็คือกด add ไปนะครับ แล้วเลือกที่อยู่เกมเลย ถ้าอยู่เพื่อนๆเกมอยู่ใน Drive E นะครับ อยู่ใน Nintendo Switch เนี่ย แล้วอยู่ในโฟลเดอร์อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกด add ไปนะครับ พอกด add เสร็จเนี่ย มันก็จะขึ้นมาในหน้ารายการแบบนี้นะครับ พอเรากด add เสร็จเนี่ย เราต้องการจะ add เกมทุกเกมเข้ามาเรียบร้อยในหน้ารายการเรียบร้อยแล้วกด save ไปนะเพื่อบันทึกนะ มันก็จะขึ้นโชว์ในหน้า list เกมในหน้าโปรแกรมตรงนี้นะครับ ในส่วน Input ก็เป็นการตั้งค่า ปุ่มตั้งค่าจอยเรานะครับ ในส่วนของ Dock Mode เนี่ยก็คือถ้าเราติ๊กเนี่ยมันจะทำให้ภาพเนี่ยดูคมชัดขึ้นนะภายในเกมนะครับ ส่วนในเลขคีย์บอร์ดเนี่ยก็ติ๊กไปเลยนะครับ ติ๊กตามผมได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีจอยหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆเสียบจอยไว้1จอยเนี่ยก็ให้เพื่อนๆ ติ๊กตรง Player 1นะครับ เพื่อเซตจอยก่อนนะครับ ตอนนี้ผมใช้คีย์บอร์ดอยู่ ถ้าใครใช้เป็นจอยแบบ จอย Xbox หรือว่าจอย PS4 เนี่ยก็เสียบเข้ามาในคอมปกติเลยนะ มันจะมีตัวเลือกเป็นแบบ controller ตรงนี้ศูนย์เหมือนกันนะครับ มันจะเปลี่ยนจาก Unmapped มันจะเปลี่ยนเป็น Simpush แทนนะครับ ก็เลือกเป็น Simpush แทนนะครับ แล้วกด Set จอยได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ใช้เป็นคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะเลือกเป็น All Keyboard นะครับ แล้วก็เซตตามนี้ได้เลย นะครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชัน แต่ก่อนมันจะไม่มีฟังก์ชันตัวเซตจอยแบบนี้นะครับ แต่ก่อนนี่เราต้องไปเซตค่าในไฟล์ ภายนอกเอาเองนะ ถึงจะพวกแบบ ตั้งค่าจอยได้อะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้มันค่อนข้างไปไกลแล้วนะครับ ในระดับหนึ่งนะ ก็จะมีหน้า GUI ให้เราเซตจอยได้ง่าย ๆเลยนะครับ ประมาณนี้ นี่เราก็สามารถเลือกเป็นแบบรูปแบบจอยได้นะ จะเป็นแบบ จอย Pro Controller หรือว่าจะเป็น Joy-Con นะครับ ประมาณนี้นะ เราสามารถตั้งชื่อได้นะครับ เราสามารถ ตั้งชื่อเราได้นะแล้วก็ตั้งชื่อแบบ อะไรก็ได้นะเพื่อทำการ จำค่าที่เราได้เซตเอาไว้นะครับแล้วเราก็สามารถโหลดมาใช้การตั้งค่าที่เราได้เซตก่อนหน้านี้ได้เหมือนกันนะครับจากตั้งเสร็จแล้วกดเซฟไปนะครับ ในส่วนของ Handheld เนี่ยเราก็ต้องเซตด้วยนะครับอย่างเช่นบางเกมเนี่ยมันต้องใช้ในส่วนนี้นะครับเช่น Pokemon Let's Go Pikachu เนี่ยมันจะใช้ในส่วนนี้นะเพื่อให้เกมมันสามารถเล่นได้นะฮะแล้วก็ติ๊กตามนี้เลยนะครับ คล้ายๆกับติ๊กตรง Player 1 เหมือนกันเลย System ตรงนี้ก็ปรับเป็น USA ไปนะครับตรงนี้ ภาษาของตัวโปรแกรมก็ให้ปรับเป็นอังกฤษไปนะมันไม่มีภาษาไทยก็ปรับเป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับ ในส่วนของ Time Zone ก็ให้เลือกเป็น Bangkok นะครับ Asia Bangkok นะครับประมาณนี้นะ เขียนคำว่าเอเชียไปมันก็จะมีให้เลือกนะครับแล้วกดเลือกตรงเป็นเอเชีย Bangkok เลยนะครับ ตรง System Time เราสามารถเลือกปรับ เวลาได้นะฮะว่าเราจะให้เวลาภายในเกมนั้นเป็นเวลาประมาณไหนนะฮะซึ่งบางเกมเนี่ยมัน ส่วนใหญ่บางเกมมันยังไม่รองรับในส่วนนี้นะครับ แต่ว่าเกม Animal Crossing เนี่ยมันรองรับนะครับเราสามารถกดแบบย้อนเวลาไปอีกวันหนึ่งได้หรือว่าจะย้อนเวลา กลับมาก็ได้เหมือนกันนะครับเราก็สามารถเลือกปรับเวลาได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องปรับเวลาในเครื่องอีกแล้วนะฮะก็ปรับในตัวโปรแกรมได้เลย นะครับตัว Enable VSync เนี่ยก็ติ๊กตามนี้เลยนะครับอันนี้คือค่าเบสเบื้องต้นนะที่เพื่อนๆต้องติ๊กเอาไว้นะฮะ ติ๊กตามนี้เลยแต่ถ้าเพื่อนๆจะทำให้โปรแกรมมันโหลดเร็วขึ้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆติ๊กตรงPPTC ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเวลารันเกมแต่ละครั้งเนี่ยมันจะโหลดตัว PPTC ตัวนี้นะครับซึ่งจะทำให้เกมเร็วขึ้นนะครับในระดับหนึ่งนะครับเมื่อเราเข้าเกมอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีตัวเลือกตรงแบบ ตัวเลือกเสียงนะครับเป็นแบบ OpenAL แล้วก็ Sound.io เข้ามาให้นะ ถ้าใครแบบเข้าเกมครั้งแรกแล้วมีข้อผิดพลาดเกี่ยวกับ พวกไฟล์พวก backend เสียงเงี้ยเพื่อนๆก็ให้เข้าไปที่ Discord นะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดตัว ให้ไปดาวน์โหลดตัวOpenAL นะครับมาติดตั้งนะครับเพื่อให้มัน ไม่มีข้อผิดพลาดในตัวโปรแกรมนั่นเองนะครับติดตั้งเสร็จก็เข้าโปรแกรมได้ปกติเลยถ้าเข้าโปรแกรมเสร็จเนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกนะฮะให้เราเลือกนะครับจะเป็นแบบ Sound.io หรือว่าจะเป็นแบบ OpenAL นะครับ ปกติถ้าเราไม่ได้ติดตั้งเนี่ยมันจะเป็นแบบ dummy นะครับมันจะไม่มี2ตัวเลือกนี้ถ้าเราติดตั้ง OpenAL เนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกนี้เพิ่มเข้ามาให้นะครับ ก็แนะนำให้ปรับเป็น OpenAL ไปก่อนนะครับตอนนี้ ในส่วน hack ก็จะเป็น มันจะเป็นแบบ hack พวกบริการต่างๆนะครับที่บางเกมมันยังใช้งานไม่ได้นะครับถ้าเรากดติ๊ก hack ไปเนี่ยมันก็จะ hack บริการจากเกมที่มันเล่นไม่ได้มันก็จะทำให้เกมนั้นเล่นได้นะครับประมาณนี้นะแต่ว่ามันก็ยัง แต่จริงๆถ้าเป็นค่าพื้นฐานมันก็ยังไม่สามารถเล่นเกมนั้นได้นะครับนอกจากเราจะติ๊กมันนะครับบางเกมก็จะเล่นได้นะครับบางเกมก็จะเล่นไม่ได้นะครับแต่ค่าพื้นฐานเราผมจะไม่แนะนำให้ติ๊กนะ ในส่วนของตัว resolution scale นะครับ ตรงนี้ เพื่อนๆสามารถปรับความละเอียดของภาพภายในเกมได้นะครับ แล้วแต่เลยเพื่อนๆจะให้มันเป็นแบบพันเป็น 1080p หรือว่าจะเป็นแบบ 2K หรือว่าจะเป็นแบบ 4K ก็ได้นะครับ ถ้าเรากดติ๊กก็กดติ๊กเนี้ย ก็เลือกเป็นแบบ 4K เลยนะครับ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับหน้าจอของเพื่อนๆด้วยนะ ว่ามันรองรับหรือเปล่านะระดับ 4K นะ เราก็สามารถปรับ ถ้าเราเลือกเป็น custom เนี่ย เราสามารถเลือกปรับแบบคุณภาพของภาพเนี่ยให้มันสูงในระดับเกินกว่า 4K ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราก็สามารถเลือกปรับเอาเลยนะ แต่ผมในส่วนนี้ผมไม่อยากแนะนำนะครับ อันนี้สำหรับใครที่ต้องการจะ ลองปรับภาพระดับต่ำสุด หรือว่าระดับสูงสุดดูก็ได้นะ แต่ว่ามันจะอาจจะมีข้อผิดพลาดได้นะ ก็ไม่แนะนำนะครับ ผมก็จะแนะนำให้มันที่มันมีตัวเลือกแบบนี้นะ ตัวเลือก 4 ตัวเลือกนี้นะ แต่ละค่าพื้นฐานก็จะเป็นแบบ negative นะครับ ตรงฟิลเตอร์ก็ปรับเป็น auto ไปนะครับ หรือจะปรับเป็นสูงสุดเลยก็ได้นะ ตัว log file ก็จะเป็นบอกไฟล์บันทึก log นะ เวลาเพื่อนๆมีปัญหา รันเกมแล้วมีปัญหาเนี่ยแบบมันจะขึ้นข้อความในหน้าคอนโซลแบบนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นเป็นสีแดงๆ หรือว่าเป็นข้อความแดงๆเนี่ย นะเพื่อนๆก็สามารถกดไปที่ Open Log Folder ตรงนี้นะครับ เพื่อมันจะเปิดไฟล์แบบ log folder ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีข้อผิดพลาด ถ้ามีข้อผิดพลาดขึ้นเนี่ยก็ให้กดคลิกเข้าไปนะครับ ข้อผิดพลาดมันจะอยู่ล่างสุดนะ มันจะขึ้นข้อผิดพลาดต่างๆ นะ ก็สามารถส่งไฟล์ log เนี้ยไปที่ Discord ผมได้นะ เพื่อที่จะให้ผมดูว่ามันมีข้อผิดพลาดอะไรนะ ประมาณนี้นะ ส่งไฟล์พวกล่าสุดแบบนี้นะ หรือว่าอันล่างสุด ประมาณนี้นะครับ ในส่วนตัวเลือกอื่นเนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ นอกจากที่ผมได้อธิบายไปเนี่ย ก็คือฟังก์ชันที่มันเพิ่มเข้ามาล่าสุดในตอนนี้นะครับ แน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเข้ามาด้วยนะ อย่างเช่นพวก motion control เนี่ย อย่างเช่นเราจะ สามารถใช้ตัว Joy-Con เนี่ย เป็นแบบรูปแบบ motion control เราสามารถใช้จอยเนี่ยขยับไปแล้วก็สามารถเคลื่อนไหวตามจอยเราได้อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะมีการเพิ่มเข้ามาในอนาคตนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆที่มีการเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ในอนาคต ตอนนี้ก็จะมีการแก้ไขเสียงนะครับ ในหลายเกมปกติ บางเกมเนี่ยตัวโปรแกรมมันยังไม่รองรับตัวเสียงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มันก็รองรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งเสียงภายในเกมแล้วก็ในส่วนของวิดีโอนะครับ มันก็จะเรียกย่อๆว่า NVDEC นะครับ ในตัวนี้มันจะรองรับเป็นวิดีโอเรียบร้อยแล้ว ผมเคยทำคลิปไปแล้วล่ะ ก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ในหน้าไฟล์คอนโซลนะครับ ในหน้าไฟล์ log ตัวนี้ มันก็จะบอกสเปคคร่าวๆ ของตัวPC ของเรานะ ว่าเรา ใช้ สเปคอะไร มี CPU อะไร RAM อะไร RAM เท่าไหร่อย่างนี้นะ ก็จะบอกคร่าวๆประมาณนี้เลย อันบนจะบอกเป็นเวอร์ชันของตัว Ryujinx เวอร์ชันที่เราใช้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นแบบบอกว่าเราใช้ Windows อะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอกว่าเราใช้ CPU อะไรนะครับ แล้วก็ใช้ RAM อะไรนะ ประมาณนี้นะ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยมันจะไปบอกในส่วนการ์ดจอที่เราใช้เนี่ยมันจะไปบอกในไฟล์ log แทนนะครับ ก็ให้กดคลิกไปที่ log เหมือนเดิมนะครับ กดคลิกไปเลย มันก็จะมีบอกในตรงนี้ในส่วนตรง GUI Render Loop ตรงนี้นะครับมันจะมีบอกว่าเราใช้เป็นการ์ดจออะไร นะครับ แล้วก็เกมนะครับตัว Load Application ตรงนี้นะครับมันจะบอกว่าเราเล่นเกมอะไรอยู่ในไฟล์ log นั้นนะครับ อันนี้ผมเล่นเกม Minecraft Dungeon นะครับเป็นเวอร์ชัน 1.3.0 นะครับ ประมาณนี้ คร่าวๆประมาณนี้แหละนะไม่ได้ ซับซ้อนอะไรมากนะครับในส่วนอื่นก็ ในส่วนของไอคอนที่เราเพิ่มเกมเข้ามาในหน้ารายการเกมเรียบร้อยแล้วนะก็กดคลิกขวานะ ถ้าเรากดดับเบิลคลิก2ครั้งเนี่ยจะเป็นการเข้าเกม นะครับแต่ถ้าเรากดคลิกขวาเนี่ย มันจะเป็นการพวกแบบเปิดทางลัดไปในหน้าในส่วนของไฟล์ mod ไฟล์ DLC หรือเป็นการเพิ่มตัวอัปเดตอะไรต่างๆนะฮะ ในส่วนแรกจะเป็นแบบ เป็นไฟล์ save นะครับเราสามารถเปิดแหล่งที่เก็บของ save ได้นะครับกด Open ไปนะมันก็จะนำเราไปสู่ที่อยู่ของ save นะฮะเมื่อเราจะต้องการจะลง save เกมนั้นนะครับเราก็สามารถกดที่ขวาและกดไปที่ save ได้เลยนะครับ แล้วก็เอา save มาลงได้เลย ส่วนต่อไปก็จะเป็นแบบ save เหมือนกันอันนี้จะเป็นแบบ พิเศษนะครับที่อยู่ save พิเศษสำหรับตัวเกม Animal Crossing นะครับถ้าเป็นตัวเกมอื่นๆเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นเกม Animal Crossing เนี่ยมันจะใช้ได้แค่ในส่วนของDevice Save Directory ตรงนี้นะฮะ ในส่วนของ Open BCAT เนี่ยก็จะเป็นเปิด ตัว ที่เก็บของตัว BCAT นะครับในส่วนนี้มันจะใช้ได้กับตัวเกม Animal Crossing โดยเฉพาะนะ ถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยมันไม่สามารถใช้ตัว BCAT ได้นะเพราะว่า BCAT มันจะเป็นบริการแบบอีเวนต์ต่างๆที่มันเพิ่มเข้ามานะครับแยกต่างหากนะภายในตัวเกม Animal Crossing นะครับเนี่ยถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวเลือกเพิ่มเข้ามาให้จะเป็นสีเทาๆนะฮะ ถ้าเรากดคลิกเนี่ยก็จะมีตัวเลือกเพิ่มเป็นสีขาวๆให้นะครับ ในส่วนของ Manage Data Update เนี่ยก็จะเป็นการ add ตัวอัปเดตเข้ามาในตัวโปรแกรมนะครับตอนนี้คือผมได้ทำการ add เป็นเวอร์ชัน 1.4.0 ไว้แล้วนะฮะ เพื่อนก็สามารถดูตรงนี้ได้นะครับ ตรงเวอร์ชันข้างบนนี้นะเป็นเวอร์ชัน 1.4.0 ต่อไปก็จะเป็นการ add เพิ่ม DLC เข้ามาในตัวเกมนั้นนะครับก็กด add ไปได้เลยนะกด add แล้วก็เลือก DLC ของท่านได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการเปิดโฟลเดอร์ mod นะครับ เราสามารถเอา mod พวก เพิ่มความเร็วหรือ mod แก้ไขต่างๆเนี่ยสามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้มันยังไม่มีตัวเลือกนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันรองรับตัว mod แล้วล่ะนะฮะค่อนข้างจะสมบูรณ์และพอๆกับตัว Yuzu เลยนะครับเพื่อนๆสามารถเอามาลองใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ให้ติ๊กตรงให้ไปที่ Cache Manage นะครับ ก็จะมีตัวเลือกเปิดตัว Open PPTC นะครับ ก็คือตัวนี้ที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นะ มันจะทำให้เกมเร็วขึ้นนะครับ เมื่อเราไปติ๊กตรงตัว Option ตรงนี้นะครับ เมื่อเราไปติ๊กตรงนี้นะ Enable PPTC ตรงนี้นะ มันจะทำให้เกมเร็วขึ้นนะครับ ก็จะเปิดแหล่งที่เก็บเนี่ย บางทีเนี่ย ถ้าเราใช้ตัว PPTC นะครับ แล้วเรา รันเกมนะครับ บางทีถ้าเราใช้เวอร์ชันตัว Ryuji เวอร์ชันใหม่เนี่ย แล้วมันเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ เราก็สามารถมาลบตัวไฟล์ cache PPTC ตัวนี้ได้นะครับ ก็กด delete ได้เลยนะครับ บางทีมันอาจจะมีข้อผิดพลาดนะครับ เราก็สามารถกดลบได้เลยนะเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆนะครับ อันนี้ในกรณีบางกรณีที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะฮะในอนาคตนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการอัปเดตฟังก์ชันต่างๆ ที่มันเพิ่มเข้ามาหลักๆนะในตัว Ryuji ในตอนนี้ในอนาคตเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ก็คอยติดตามกันให้ดีๆแล้วกันนะครับ ผมจะมาอัปเดต แบบนี้อีกทีหนึ่งเมื่อมันมีฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเข้ามาในอนาคตนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในคลิปตัวต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ